ล่มทั้งปีบทั้งไก่เลยเหรอ
เฮ็ดอิหยังบ่เห็นเว้าเลย
ครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเด้อมาที่นี่ อีก ครึ่งชั่วโมง ว่ามันสิใหม่หรือมันสิสุก
โอ้หอมเอาละครับ เราก็
อบมาประมาณชั่วโมงกว่าๆได้แล้ว ทีนี้เรามาดูผลงานกันมันเป็นแบบไหน เห็นเขาทำกันนักกันหนา เอีย สว่าง น่ากินมากเลยอุ้ยอร่อย
ยอดเลยว่ะเพื่อน
อันนี้น้ำซุปมันนะครับ น้ำซุปนี่ก็ได้มาจาก ถ้วยรอง ก้นขวด ไก่